ตอนที่ สอง นี้นะครับของรายการ Most Exclusive และในช่วงนี้นะครับอันจะพาคุณผู้ชมนะครับมาดูการสาธิตวิธีการใช้งาน ว่าเจ้าเครื่องเครื่องนี้นะครับมีกลไกการทำงานอย่างไรบ้าง กับนวัตกรรมที่เราพูดคุยกันในวันนี้ นั่นก็คือเครื่องตรวจวัดคุณภาพทุเรียนนั่นเองนะครับและช่วงนี้เราก็ยังอยู่กับนะครับท่านอาจารย์จากภาควิชา วิศวกรรมการอาหารครับคณะวิศวกรรมศาสตร์กำแพงแสน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ต้อนรับอีกครั้งนะครับกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรรณฤทธิ์ฤทธิรนครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์รณฤทธิ์นะครับ ก็ยังอยู่กับเราแล้วก็รายการ Most Exclusive แล้วก็เครื่องที่อยู่ด้านหน้าของเราณสองคนณขณะนี้นะครับ อาจารย์ก็คือเป็นเครื่องตรวจวัดคุณภาพทุเรียน
ครับ
เดี๋ยวเราจะให้อาจารย์สาธิตแล้วก็อธิบายวิธีการใช้งาน พร้อมด้วยผลไม้ที่เชื่อว่าทุกคนรู้จักกันเป็นอย่างดี แล้วก็เป็นของขึ้นชื่อทั้งของประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วย
ครับ
นั่นก็คือทุเรียนนั่นเอง
ครับผม
หลายคนชื่นชอบนะฮะทั้งรสชาติทั้งกลิ่นก็ว่ากันไป แต่ว่าหลายคนนี่ก็อาจจะไม่ชอบนะฮะก็อาจจะแตกต่างกันออกไป แล้วแต่ความชื่นชอบส่วนบุคคล
ครับ
ทีนี้เดี๋ยวให้อาจารย์พูดถึงเจ้าเครื่องเครื่องนี้สักนิดนึงก่อนละกันครับว่าเครื่องตรวจวัดคุณภาพทุเรียนที่อยู่ด้านหน้าของเราณขณะนี้เครื่องนี้เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ครับแล้วก็มีจุดเด่นยังไงบ้างครับ
ครับ ครับผม ครับผมเครื่อง วิเคราะห์คุณภาพทุเรียนเครื่องนี้นะครับเราออกแบบเนี่ยให้ลักษณะเนี่ยตัวเครื่องเนี่ยเป็นลักษณะเป็นแบบพกพาได้
ครับ
สาเหตุเนี่ยที่เรา ทำให้การออกแบบลักษณะตัวเครื่องเป็นแบบพกพาได้เนี่ยเพราะว่าเราต้องการที่จะเอา เครื่องเนี่ยสามารถที่จะเอาไปวิเคราะห์คุณภาพของผลทุเรียนเนี่ยบนต้นก็ได้
อื
นะครับแล้วก็
ม
ในเพราะฉะนั้นในในภาคสนามเนี่ยทำได้เลย
ครับ
รวมถึงถึงแม้ว่าเราจะเก็บมาแล้ว มาอยู่ใน ผู้ส่งผู้ผู้ผู้รวบรวมหรือว่าผู้ส่งออกเนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะวิเคราะห์ได้ทุกๆที่ไม่มีข้อจำกัดเรื่องของสถานที่ในการวิเคราะห์
ครับ อืม
ตัวตัวเครื่องเองเนี่ยนะครับเราก็จะสามารถใช้พลังงานเนี่ยจากแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่จะอยู่จะอยู่บริเวณบริเวณที่ฐาน
ครับ
นะครับก็สามารถใช้งานได้เนี่ย หกชั่วโมงถึงแปดชั่วโมงได้ได้อย่างสบายๆนะครับสามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่องรวม
อ๋อ ตลอดทั้งวันได้เลยฮะ
ถูกต้องครับผมรวมถึงถ้ามุติว่า เรามีแหล่งพลังงานที่เป็นไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เราก็ยังสามารถที่จะนำไฟบ้านเนี่ยมาเสียบให้เข้ากับตัวเครื่องเพื่อที่จะสามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่องหลายๆวันโดยที่ไม่ต้องห่วงเรื่องของแบตเตอรี่ก็ได้
ครับ
นะครับ
ครับ
นี้หน้าจอก็จะมีหน้าจอขนาดใหญ่ นะครับลักษณะนี้ครับหน้าจอใช่ครับหน้าจอก็จะมีขนาดใหญ่
อันนี้เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้เห็นนิดนึง
เรา ทำการออกแบบให้มีจอแสดงผลมีขนาดใหญ่ก็เพื่อที่จะผู้ใช้งานเนี่ยสามารถที่จะอ่านค่าของผลการวิเคราะห์เนี่ยได้อย่างชัดเจนแล้วก็ง่าย
อืม ครับ
นะครับ
ซึ่งตัวเลขที่แสดงผลออกมาก็จะมีขนาดใหญ่นะฮะ แล้วก็ชัดเจนนะครับ เรียกว่าป้องกันความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ อาจารย์ หน้าจอนี้เป็นแบบไหนครับอาจารย์ครับ
หน้าจอนี้เป็นแบบทัชสกรีนเราสามารถที่จะกดปุ่ม
ครับ
เพื่อนะครับอ่าเนี่ยครับกดปุ่มเพื่อที่จะสามารถกำหนดค่าสำหรับตัวเครื่องได้เช่นชื่อของตัวอย่างลำดับของตัวอย่างวันเดือนปีที่ทำการวัด
อ๋อ ครับ
จำนวนลำดับตัวอย่างที่ที่ที่วัดวิเคราะห์เป็นต้น
อืมครับ
นะครับ
มีโหมด
ครับ
มีกรุ๊ป มีรีเซ็ตนะฮะ
เซต ครับ
แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็น เอ็น ไอ อาร์ Lab
ครับผมเป็น ชื่อของห้องปฏิบัติการของของพวกเราเองครับ
อ๋อเป็นห้องแลบที่มอเกษตรศาสตร์
ครับผม ครับ
ที่ภาควิชาวิศวกรรมการอาหารนี้ใช่ไหมฮะ
วิศวกรรมการอาหาร ครับผม
แล้วก็มีแสดงผลเป็นวันที่นะฮะวันเวลาวันเดือนปีนะอันนี้ก็เป็นเวลาที่เราบันทึกเทปอยู่ในขณะนี้
ครับ ครับ ครับครับ
เรียกว่าก็จะมีเรื่องของข้อมูลที่จะบันทึกในระบบค่อนข้างที่จะชัดเจนเลย
ถูกต้องครับ
เผื่อที่คนนำไปใช้งาน พ่อค้าแม่ขาย ผู้ที่นำเครื่องนี้ไปใช้ก็จะมีระบบที่แสดงผลเอาไว้ดูย้อนหลังก็ได้อย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ครับ ถูกต้องครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยตัว เครื่องนี้นะครับข้อมูลที่วิเคราะห์แล้วเนี่ยจะสามารถบันทึกอยู่ในอยู่ในตัวเครื่อง
ครับ
ซึ่งข้อมูลที่วิเคราะห์ได้ทั้งหมดเนี่ยเราสามารถที่จะ
ครับ
ทำการโอนหรือว่า transfer ข้อมูลการวิเคราะห์เนี่ยไปยังเครื่องคอมพิวเตอร์
อ๋อฮะ
แล้วก็สามารถที่จะอ่านค่าหรือว่าผลการวิเคราะห์เนี่ยโดยใช้ โปรแกรมเขาเรียก spreadsheet เช่น
ครับ
Microsoft Excel
ครับ
อ่านค่าได้ทันที
อืม
นะครับเช่นวันนี้วิเคราะห์มาสามร้อยตัวอย่าง
ฮะ
เราอยากรู้ว่าสามร้อยตัวอย่างนั้นเนี่ยมีผลการวิเคราะห์เป็นอย่างไรบ้างเราสามารถที่จะโอนถ่ายหรือว่า transfer ข้อมูลจากในเครื่องเนี่ย
อืม
เข้าสู่คอมพิวเตอร์ได้
อืม
แล้วก็อ่านค่าโดยใช้ โปรแกรมพวก spreadsheet ทั่วไปได้เลย
อ๋อครับ อันนี้ถือว่าเป็นความอัจฉริยะความเจ๋งของเจ้าเครื่องเครื่องนี้เลยทีเดียว
ครับ
นะ ต้องบอกว่าไม่ธรรมดา ดูผิวเผินจากรูปลักษณ์ภายนอกดูจากรูปทรงแล้วเนี่ย ก่อนที่อั้นจะได้มีโอกาสหยิบขึ้นมาดูนี่ต้องบอกว่าเหมือนมันจะมีน้ำหนักที่เยอะนะฮะอาจารย์แต่พอหยิบจริงๆแล้วเบานะฮะ
แต่จริงๆเบา <laughs>
เบาจากกว่าที่คาดคิดไว้เยอะเลยตรงนี้ประมาณเท่าไหร่ฮะอาจารย์ฮะ
ครับผมครับผมเนี่ยดูดูจากดูจากคุณอั้นถือจริงๆแล้วเนี่ยตัวเครื่องเนี่ยตัวเครื่องเปล่าๆเลยนะครับถ้าไม่รวมแบตเตอรี่เนี่ยแค่
ครับ
หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม
ครับ
นะครับแล้วก็ถ้าใส่แบตไปแล้วแล้วเนี่ยก็ประมาณสักสองกิโลกรัมเท่านั้นเองนะครับอย่างตัวเครื่องเนี่ยจริงๆใส่แบตแล้วนะครับเพราะนั้นเองก็ก็ยังรู้สึกเบานะจริงๆแล้วไม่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 หนักอะไร
อ๋อ ฮะ ใช่ใช่ <chuckles>
ร่างรูปร่างของเขาต้องบอกก่อนว่าที่มันดูดูเหมือนดูดูมันเหมือนใหญ่แบบนี้เหตุผลเพราะว่าเราต้องการให้ให้จอแสดงผลค่าวิเคราะห์มีขนาดที่ที่ที่ชัดเจนแล้วก็ตัวแบตเตอรี่เองที่อยู่ตรงฐานเนี่ยให้มันสอดสอดรับกันคือผมว่าดีไซน์อาจจะดูตลกไปนิดนึงถ้าสมมติว่าแบตอยู่ตรงฐานใหญ่แล้วหน้าจอมันเล็กอะไรแบบนี้นะครับผมแล้วก็เลยทำให้ออกแบบให้มันมีความ
ครับ อ๋อใช่ฮะ
สมดุลดูความกลมกลืนกันของของของทั้งตัวเครื่องแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะทำให้มีขนาดเล็กกว่านี้ก็ได้เช่น
ครับ อืม อืม
ลดขนาดของหน้าจอแสดงผลให้มีขนาดเล็กลงเครื่องก็จะเล็กลงไปด้วย
ครับ อืมแต่อันนี้เพื่อเพื่อความชัดเจนเนาะ
นะครับ ครับผม
ในการที่แบบว่าแสดงผลแล้วก็สามารถที่อย่างที่อาจารย์บอกพกพาไปไหนก็ได้เคลื่อนที่ได้สะดวกนะฮะเอาไปยิง
ถูกต้องครับ บน
ผลทุเรียนบนต้นไม้ก็ได้เหมือนกันต้นทุเรียนได้เลย
บนต้นก็ได้ด้วย ครับผม ครับผม
อันนี้ก็เรียกว่าน้ำหนักเบานะฮะแล้วก็รูปร่างกระทัดรัดเลยทีเดียวนะฮะก็ถือว่าโอเคเลยนะสำหรับใครที่จะนำไปใช้งานจริง
ครับครับ
นะฮะอันนี้เป็นชิ้นส่วนอะไรฮะอาจารย์หมายถึงว่าตัวตัวนี้ฮะอาจารย์
ตัว
ส่วนประกอบของเขาอะครับ
ตัวตัวตัว body ของเขาเองเราเราจะทำด้วยตัวพลาสติก
ครับ ครับ
นะครับผมก็มีการฉีดขึ้นขึ้นรูปออกมานะครับผมตัวตัวตัวรูปร่างของเขา
ครับ
ครับผม
อืมน้ำหนักเบาเบากว่าทุเรียนที่เรานำมาสาธิตในวันนี้
<laughs> เบากว่าครับเบากว่าเบากว่าแน่นอนเบากว่าแน่นอน
เบากว่าเยอะเลย <laughs> เอาล่ะนะฮะจุดเด่นของเขาอีกอย่างหนึ่งเนี่ยต้องบอกว่าเครื่องตรวจวัดคุณภาพทุเรียนนี้เนี่ยสามารถประมวลผลได้อย่างรวดเร็วภายในเวลาเพียงเสี้ยววินาทีนะฮะเรียกว่าแค่กระพริบตาเนี่ยก็สามารถที่จะทราบผลได้เลยเดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กัน
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้ก็เดี๋ยวให้อาจารย์สาธิตแล้วก็อธิบายวิธีการใช้งานไปพร้อมๆกับให้คุณผู้ชมที่ดูเราอยู่ทางบ้านได้เห็นนะฮะว่าใช้งานเครื่องนี้ยังไงบ้างครับอาจารย์เชิญเลยครับ
ได้ครับผม เราเพียงแค่นำหยิบเครื่องขึ้นมานะครับผมแล้วก็เราจะ
ครับ
หาตำแหน่งที่เราต้องการจะวัดนะครับอย่างเช่นสมมุติว่าผมต้องการจะวัด
ฮะ
ระดับ ความบริบูรณ์นะครับของ เนื้อทุเรียนที่อยู่ในในพลูนี้เราก็แค่เพียงแค่เอาตัวเครื่องเนี่ยไปสัมผัส กับกับตำแหน่งที่เราต้องการจะวัดจากนั้นเนี่ยที่บริเวณตัวเครื่องเนี่ยจะมีไกหรือว่าตัวสวิตช์นะครับผมอยู่ที่อยู่ที่มือของผมเนี่ยนะครับผมเราก็แค่กดสวิตช์นะครับผม
อืม ครับ
เดี๋ยวผมจะจะจะให้เห็นค่าด้วยนะครับผมกดสวิตช์ปุ๊บ กดกดแล้วนะครับพอกดแล้วเนี่ย
ครับ
ค่าก็จะก็จะขึ้นมาละ
อ๋อ
นะครับผมค่าก็จะขึ้นมาละ
ครับอันนี้ค่าที่แสดงผลออกมาเดี๋ยวกลับด้านนิดนึงนะอาจารย์ให้คุณผู้ชมได้เห็น
ครับ อ่า สำหรับสำหรับพลูนี้
ออกมาเป็นสามสิบสองจุดเจ็ดเจ็ด
ครับครับ
นะฮะเดี๋ยวให้อาจารย์อธิบายนิดนึงสำหรับค่าที่แสดงผลออกมานี่เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ สำหรับทุเรียนพันธุ์หมอนทองเนี่ยนะครับ
ครับ
ค่า น้ำหนักเนื้อแห้งหรือว่าค่า dry matter เนี่ยที่ถูกกำหนดเอาไว้ว่าเป็นค่าที่เหมาะสมสำหรับผลทุเรียนที่มีความ
อืม
บริบูรณ์หรือว่าความแก่ที่เหมาะสมสำหรับการตัด
อืม
จะอยู่ที่
ตัดจากต้นใช่ไหมฮะ
จะตัดจากต้นจะอยู่ที่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้าเราวัดแล้วไม่ว่าจะจากบนต้นก็ดีหรือจากผลที่เก็บมาแล้วได้ค่าน้ำหนักเนื้อแห้งเนี่ยมากกว่า
ครับ
สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าผลลูกนี้มีระดับความบริบูรณ์ความแก่ที่เหมาะสมื
อ
ที่จะสามารถ
ม
บ่มถ้าใช้คำว่าภาษาบ้านๆของเราคือบ่มก็คือทิ้งเอาไว้
บ่มเพาะบ่ม อืม
ทิ้งเอาไว้แล้วมันก็จะมีการพัฒนาแล้วมันก็จะสุกแล้วมีรสชาติที่ อร่อย
อ่า
หวานมันนั่นเอง
ครับ
นะครับ
ต้องบอกว่าทุเรียนในท้องตลาดก็มีหลายพันธุ์นะอาจารย์
ครับครับ
มีหมอนทอง มีชะนี มีพวงมณีแล้วก็มีกระดุม
ครับ ครับ
อย่างวันนี้ที่เราสาธิตเป็นหมอนทองนะอาจารย์
ครับครับผม
นะฮะ แล้วก็ต้องบอกว่าแต่ละพลูเนี่ยก็คืออาจจะมีความสุกความอ่อนความแก่เนี่ยแตกต่างกันออกไป
ไม่เท่ากันไม่เท่ากันนะครับผมเพราะฉะนั้นวิธีการใช้งานเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ
ไม่เท่ากัน
ผู้ใช้เองว่าจะ นำเครื่องนี้ไปไปวิเคราะห์อย่างไรอย่างเช่นคุณอาจจะวิเคราะห์เพียงแค่พลูใหญ่ที่สุดเป็นพลูที่สมบูรณ์ที่สุดเป็นตัวแทนของของผลก็ได้
อืม
หรือเราจะวิเคราะห์ทุกพลูแล้วก็มาเฉลี่ยกันก็ไม่มีปัญหาเพราะอย่างเมื่อกี้นี้ที่ที่ที่สาธิตไปคงสังเกตเห็นแล้วว่าค่าที่วิเคราะห์ออกมานั้นเนี่ยใช้เวลาเพียงเสี้ยววินาทีเราก็จะสามารถเห็นค่าการวิเคราะห์หรือค่าน้ำหนักเนื้อแห้งเนี่ยภายในเสี้ยววินาที
อืม อืม ครับ
นะครับแตกต่างจากวิธีการวิเคราะห์แบบแบบดั้งเดิมคือถ้าเราจะอยากจะวิเคราะห์น้ำหนักเนื้อแห้งในผลทุเรียนเนี่ยเราต้องผ่าทำลาย
ฮะ อืม
นะครับแต่เครื่องนี้นี่ไม่ต้องทำลายเราจะสูญเสียผลไปแล้วเราก็เอาน้ำเอาเนื้อตัวนี้เนี่ยไป อบ ที่เครื่องอบนะครับใช้เวลาเนี่ยมากกว่าสองวันโดยทั่วไปจะอยู่ที่ประมาณ
ครับ
สี่ถึงห้า วัน
อ๋อ
เราถึงจะทราบค่าน้ำหนักเนื้อแห้งของเนื้อทุเรียนของผลที่เราต้องการได้
อืม ครับ